คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ เล่นเกมก็กาก เครื่องก็ร้อน กระตุกก็กระตุก แหลกก็แหลก ปัญหานี้จะหมดไป กูมาแนะนำแอปนี้ แอป Swap No Root เป็นแอป RAM เสมือนสามารถปรับสูงสุดได้ 8 GB มาดูวิธีการดาวน์โหลดกัน เข้ามาแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าแอปเพิ่ม RAM 8 กิกก็กดไปเลย จากนั้นเราก็กดที่รายละเอียด กดไปปุ๊บรอดาวน์โหลดเสร็จ จากนั้นเราก็กดที่ไฟล์ รอแป๊บหนึ่ง โอเคแล้วกดติดตั้ง แล้วกดเปิด นี่นะครับ ก็ให้เขาอนุญาตไป นี่นะครับ เลือกได้สูงสุดถึง 8 กิกะไบต์ แต่ผมจะเลือกแค่ 512 เมกะไบต์ ก็กด Create Swap แล้วกด Yes ถ้าขึ้นแบบนี้ให้เรากดต่อเนื่อง ถ้าเป็นแบบนี้อีกครั้ง ให้เราออก เราก็เลื่อนออก แล้วก็ลบ เข้าแอป แอปอยู่นี่ รอเข้าใหม่ แล้วกดมันก็จะได้ นี่ครับได้แล้ว แล้วก็เราเล่นเกมได้เลย